ทีนี้เรามาดูนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจหลายอย่างนะครับตอนนี้ก็เรียกว่า diversify คือมีการเปลี่ยนแปลงไปจากธุรกิจเดิมที่มีอยู่และหนึ่งในนั้นก็คือ RS นั่นเองนะครับถือได้ว่าแต่ก่อนเราคงจะรู้นะครับ RS ก็ทำธุรกิจ Entertainment นะฮะแล้วก็มีเรื่องทีวีดิจิทัลด้วยแต่ว่าล่าสุดนี้นะครับได้มีการประกาศแผนธุรกิจนะครับของปี 64 กันแล้วนะครับโดยเฮียฮ้อก็นำทีมนะครับเราบอกว่ายุทธศาสตร์มีอยู่ 3-4 ประเด็นด้วยกันนะครับในการที่จะมาขยายธุรกิจท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 แบบนี้กันด้วยนะครับเอาไปดูกันเลยนะครับโดยที่ทางด้านเฮียฮ้อก็ชื่อจริงก็คือคุณสุรชัยเชษฐโชติศักดิ์ก็เป็น CEO นะครับของ RS นี้นะครับก็ได้มีการกล่าวนะครับแล้วก็มีการแถลงกันด้วยกลยุทธ์4ข้อได้แก่อะไรบ้างข้อแรกเตรียมความพร้อมในเรื่องของโมเดลธุรกิจ2ครับการปรับโครงสร้างประสิทธิภาพให้ลงตัว3ครับคำนี้เป็นคำใหม่นะฮะ Entertainmerce ก็คือเอา Entertainment บวกกันกับ Commerce บอกว่าอันนี้เป็นกลยุทธ์หลักที่ใช้ขับเคลื่อนองค์กรต่อไปอีกหลายปีและข้อที่4คือเรื่องการใช้ IT แล้วก็ดิจิทัลบอกว่า4ปีที่ผ่านมาทุ่มเงินในการยกระดับนะครับยุทธศาสตร์เหล่านี้เอามามากๆทีเดียว นอกเหนือไปจากนี้นะครับยังจะมีการเข้าไปนะครับจัดการในเรื่องของ RS Mall การเข้าสู่ตลาดใหม่ที่บอกว่ายังไม่เคยเข้าไปเลยการเติบโตการบริหารสินทรัพย์ด้วยก็คือคอนเทนต์สุดท้ายคือการทำ merger and acquisition ก็คือการควบรวมแล้วก็ซื้อกิจการซึ่งบอกว่าเป็นการทำให้ได้มีการประกาศมาแล้ว2ปีที่แล้วด้วยทีนี้ไปดูส่วนต่างๆกันบ้างนะครับเอา RS Mall กันก่อนตั้งเป้านะครับเพิ่มฐานลูกค้าเดิม 30% จาก1,100,000 รายเป็น2ล้านรายด้วยกันนะครับเพิ่มการซื้อซ้ำไปด้วย2ครับเรื่องของ functional drink นะครับก็คือเครื่องดื่ม functional drink เครื่องดื่มไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำให้มีการกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นแบบนี้เป็นต้นจะเพิ่มไปอีก 40% นะครับจะมีธุรกิจเพิ่มเติมเช่นธุรกิจอาหารสัตว์กันด้วยนะครับนอกไปจากนี้จะมีการเพิ่มน่านน้ำใหม่ไปด้วยจะมีการเปิดตัวสินค้าก็มีการทยอยกันออกว่าไทม์ไลน์นั้นจะเป็นยังไงกันบ้างถัดมาคือการสร้างมูลค่าเพิ่มจากเรื่องของตัวคอนเทนต์กันด้วยนะครับก็ฝั่งวิทยุบอกว่ารายได้มาจากคูลิซึมนะครับซึ่งมีการตั้งเป้าให้คนมาฟัง on air และออนไลน์เนี่ย 3.7 ล้านคนกันด้วยนะครับแล้วก็อีกส่วนก็คือ acquisition merger and acquisition ก็คือการควบรวมแล้วก็ซื้อกิจการนะครับซึ่งล่าสุดเข้าไปลงทุนแล้วกับบริษัทเชษเอเชียเข้าไปถือหุ้น 35% มูลค่า 920 ล้านบาทนี่เป็นครั้งแรกในการเข้าสู่ธุรกิจน่านน้ำใหม่นะครับบริหารสินทรัพย์และสินเชื่อรายย่อยของ RS โดยที่ทางด้านเฮียฮ้อก็คือคุณสุรชัยได้บอกแบบนี้บอกว่าถือเป็นธุรกิจที่ไม่ได้รับผลกระทบเลยนะครับจากทางด้านของโควิด -19 กันด้วยแล้วก็บอกว่าจะมีดีล M&A คือ Merger and Acquisition อีกสัก 1-2 ดีลมูลค่าก็ประมาณ 300-600 ล้านบาทกันด้วยนี่ก็เป็นการกางแผนธุรกิจของ RS ที่จะมีการขยายธุรกิจของตัวเองไปยังโซนใหม่ๆอีกด้วยนะครับ